การลดธงครึ่งเสา การลดธงครึ่งเสานั้น จะเป็นการลดธงลงจากยอดที่สูงสุดลงมาเหลือเพียงแค่1 ใน 3ของเสาธง ไม่ใช่เหลือเพียงครึ่งเสาอย่างที่เข้าใจกันทั่วประเทศ90%ของประเทศไทย นั้นเข้าใจผิดว่าการลดธงครึ่งเสาจะต้องลดลงมาเหลือเพียงแค่1 ใน 3ขออภัยครับ จะลดลงมาเหลือเพียงแค่ครึ่งเสาเท่านั้น แต่ที่จริงจะต้องลดลงมาเหลือเพียง ครึ่ง1 ใน 3ของเสาธง ต่อไปนี้ก็จะเป็นการจำลองเวลา 8 นาฬิกาเคารพธงชาติ และเปิดเพลงชาติไทยครับ
เวลา 8 นาฬิกา
ครับ จากนั้น เมื่อมีพิธีลดธงครึ่งเสา เราจะนำธงชาติไทยนั้นลดลงมาเหลือเพียง1 ใน 3ของเสาธงนะครับ ให้แถบสีแดงของบนสุดของธงชาติไทย ลงมาอยู่ที่ระดับ1 ใน 3ของเสาธง นี่ครับ1 ใน 3ของเสาธง และเวลา 18 นาฬิกา จะต้องนำธงชาติไทยขึ้นไปสู่ยอดเสาซะก่อน ก่อนที่จะลดธงชาติลงมา หรืออัญเชิญธงชาติลง นะครับ ต่อไปนี้ จะเป็นการจำลองตอน 18 นาฬิกา นะครับผม เพราะปกติก็มีหลายที่นะครับ ที่อัญเชิญธงลงเลยตอนตรง1 ใน 3โอเค ต่อไปนี้จะเป็นการจำลองอัญเชิญธงลงในเวลา 18 นาฬิกาครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย
อัญเชิญเหมือนเดิมครับ
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
แต่เพียงแค่ นำธงจากจุด 1ใน
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
3ขึ้นไปสุดยอดเสาก่อนแล้วค่อยอัญเชิญธงลงมาครับ
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ครับจบการสาธิต ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ